กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของการหายตัวไปแบบปริศนาของคน 5 คนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันเพื่อนผ่านไป 2 เดือนญาติๆยังตามตัวไม่เจอยังหาตัวไม่ได้กันเพื่อนผู้คนในสังคมให้ความสนอกสนใจกับข่าวนี้มากๆกันเพื่อนเนื่องจากว่าคน 5 คนนี้มีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงหายตัวไปได้ยังไง 2 เดือนไม่มีใครพบเจอไม่มีใครพบเห็นนี่คือคำถามของผู้คนในสังคมว่าคนเหล่านี้หายไปไหนก่อนที่จะไปฟังบทสรุปที่ผมจะนำเรื่องราวนี้มาสรุปให้เพื่อนฟังผมต้องบอกข่าวดีแบบนี้เพื่อนล่าสุดนี้นะครับมีคนพบเจอคนทั้ง 5 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเขาไม่ได้ไปเหนือหรือว่าลงใต้เหมือนกับการคาดเดาเหมือนกับแหล่งข่าวก่อนหน้านั้นที่มีการให้ข่าวมาเพื่อนๆเขาเหล่านี้ยังใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครตรงนี้เองคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับอันตรายหรือว่าล้มหายตายจากไปแต่ประการใดยังใช้ชีวิตเฉกเช่นคนปกติพอเป็นข่าวเป็นข่าวปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ได้หนีหายไปจากอพาร์ตเมนต์นี่คือแหล่งข่าวล่าสุดนี่คือข้อมูลล่าสุดที่มีการนำมาเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลกันเพื่อนตรงนี้เองน่าจะมีบทสรุปไม่เกิน 2-3 วันนี้ครับเพื่อนเรื่องราวนี้มีที่มาที่ไปยังไงทำไมมันสลับซับซ้อนแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนเข้าใจแบบง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของคน 5 คนที่หายตัวไปแบบปริศนากันเลยครับผมจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ต้องเอาที่ตัวต้นเหตุกันเพื่อนตัวต้นเรื่องชื่อว่าแบงค์ครับเพื่อนๆชื่อจริงๆก็คือนายลมกดแสงสว่างอายุ 36 ปีครับเพื่อนคนคนนี้นะครับพื้นเพเขาเป็นชาวจังหวัดอุบลมีแม่เป็นคนเชียงใหม่หลังจากพ่อกับแม่เขาแยกทางกันนะครับตัวของแบงค์เองก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วกลายเป็นคนพัดเสพเนจรครับเพื่อนตรงนี้เองไม่มีหลักแหล่งไม่มีพื้นเพเป็นที่ชัดเจนเขาอยู่ไปเรื่อยๆวิธีการหากินวิธีการดำรงชีวิตของแบงค์ใช้วิธีการหลอกลวงครับเพื่อนเขาจะทำตัวเป็นคนรวยเขาจะทำตัวเป็นเสี่ยใหญ่แล้วเข้าไปอยู่ในสังคมต่างๆครับเพื่อนไม่ว่าจะทางเหนือไม่ว่าจะทางใต้ทางภาคอีสานหลายพื้นที่เขาก็ตีกินเรียบครับเพื่อนพฤติกรรมของแบงค์ง่ายๆเลยกันเพื่อนทำตัวให้รวยเข้าไว้ใส่ทองเส้นใหญ่ๆใส่เลสเส้นโตๆตรงนี้เองนะครับเขามีวาทศิลป์ค่อนข้างดีครับเพื่อนพูดจาดีนะครับเหมือนนักธุรกิจเหมือนคนมีหลักการแล้วก็ไปหาคนในสถานที่ต่างๆกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามวัดตามวาตรงนี้เองแบงก์ก็ไปกันเพื่อนเขาไม่ได้ไปเอาแม่ชีเขาไปเอาคนทำบุญกันเพื่อนถ้าเห็นคนรวยถ้าเห็นคนพอมีฐานะแบงก์จะเข้าไปตีสนิทแบงก์จะเข้าไปตีซีหลังจากนั้นก็ค่อยหลอกลวงเหยื่อกันเพื่อนหรือบางครั้งบางคราวเขาก็เข้าไปตามสถานที่บันเทิงกันเพื่อนไปหาเหยื่อไปตีสนิทกับผู้หญิงก่อนที่เขาจะแสดงบทป๋าก่อนที่เขาจะแสดงบทเป แล้วค่อยหลอกเหยื่อมาลงทุนทีหลังนี่คือพฤติกรรมของแบงค์กันเพื่อนมีผู้เสียหายอยู่ทั่วประเทศแถวอุดรก็หลายคนแถวหนองคายก็มีทางใต้แถวสุราษฎร์แถวภูเก็ตหาดใหญ่ก็มีนี่คือพฤติกรรมของแบงค์ที่หลอกทั่วไทยไม่ได้เกี่ยงว่าอยู่ภาคไหนถ้าถูกอกถูกใจแบงค์หลอกหมดกันเพื่อนทีนี้การที่แบงค์หลอกแบบนี้นะครับเขาก็ต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆนะครับหาเหยื่อไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วนะแบงค์ก็ไปเจอเหยื่อคนหนึ่งชื่อว่านางสาวชนนิกาโตชนกอายุ22ปีหรือว่าน้องบีมเพื่อนๆน้องบีมเองนะเป็นนักศึกษาครับแล้วไปเที่ยวตามสถานบันเทิงไปเจอกับแบงค์แบงค์มีนางนกต่อมีตัวล่อกันเพื่อนให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าปาเป็นเพื่อนสนิทกับแบงค์นะเข้ามาตีสนิทกับน้องบีมแล้วบอกว่ามีเสี่ยใหญ่ใจดีเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตต้องการเลี้ยงเหล้าต้องการดูแลตรงนี้น้องบีมเองนะก็หลงไหลใคร่ดีไปกับคำบอกกล่าวไปกับคำบอกเล่าสุดท้ายท้ายสุดก็ได้คุยกับแบงค์กันเพื่อนหลังจากนั้นนะแบงค์ก็คอยเที่ยวเล้าเที่ยวขื่อกันเพื่อนคอยมาหาน้องบีมนะครับคอยช่วยเหลือด้านต่างๆชวนไปกินข้าวชวนไปซื้อขนมไปทำบุญลักษณะจะเป็นแบบนี้ย้อนกลับไปประมาณ 6-7 เดือนก่อนหน้าน้องบีมจะหายไปนี่คือพฤติกรรมของแบงค์ครับเพื่อนหลังจากที่คบหาดูใจกันได้สักพักหนึ่งนะครับน้องบีมเองเห็นว่าแบงค์เป็นคนดีเห็นว่าแบงค์เป็นคนใจถึงพึ่งพ่อแฮไม่ใช่นะครับใจถึงพึ่งได้ครับเพื่อนตรงนี้เองนะครับน้องบีมก็เลยพาแบงค์เข้ามาทำความรู้จักกับคนในครอบครัวโดยเฉพาะแม่ของน้องบีมเพื่อนๆชื่อว่านางอุษาปานรอดอายุ 43 ปีตรงนี้เองนะนางสาวอุษาหรือว่าแม่ของน้องบีมรู้สึกถูกชะตารู้สึกถูกใจแบงค์เป็นอย่างมากเพื่อนๆคนคนนี้ใจถึงพึ่งได้คนคนนี้ใจสปอร์ตมาทีไรก็มีของฝากมีขนมนมเนยมาให้จึงทำให้นางสาวอุษาตกหลุมรักลูกเขยคนนี้เข้าอย่างจังครับเพื่อนลูกเขยคนนี้พูดอะไรเธอเองก็เอออห่อหมกไปหมดชวนไปใต้ก็ไปชวนไปเหนือก็ไปชวนไปเที่ยวตรงไหนก็ไปเนื่องจากว่าลูกเขยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้กันเพื่อนลูกเขยเองก็คือตัวแบงค์นะมักจะโปรไฟล์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันธุรกิจโรงแรมบ้านพักอยู่ต่างประเทศก็มีตรงนี้เองแบงค์เป็นนักธุรกิจใหญ่กันเพื่อนเขาใส่ทองเส้นใหญ่เขามีโปรไฟล์ดีใครเห็นใครก็ต้องเชื่อครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะ step ต่อมาของแบงก์ก็คือการหลอกให้ผู้คนที่เขารู้จักมาลงทุนด้วยครับเพื่อนตรงนี้เองนะเนื่องจากว่าเขามีการปูทางเขามีการปูพื้นไว้แล้วเพื่อนมีการจ่ายเงินให้เป็นฟ่อนๆมีการพาไปเลี้ยงข้าวพาไปเที่ยวหลายคนเห็นเขามีเงินก็อยากมีตามเพื่อนๆมันเข้าแผนมันเข้า step เลยกันเพื่อนเมื่อเขาบอกว่าถ้าอยากรวยถ้าอยากมีเงินให้มาร่วมลงทุนกับเขาตรงนี้เองเรามองตามพื้นฐานความเป็นจริงครับเพื่อนเมื่อมีคนรวยเมื่อมีคนมีสตุ้งสตังมาชวนเราไปรวยด้วยมาชวนเราลงทุนด้วยใครเล่าจะไม่อยากเอาเพื่อนเห็นอยู่ว่าเขาใช้เงินเป็นฟ่อนๆเขาใช้เงินแบบสุขสบายไม่ต้องทำงานแบบยากลำบากแค่เอาเงินไปลงทุนก็มีกำไรมาใช้จ่าย นี่คือสไตล์ของแบงค์ที่ใช้หลอกลวงเหยื่อสุดท้ายแล้วนะครับแม่ของบีมก็คือนางอุษานะครับได้ตัดสินใจนะครับขายที่ทางที่มีอยู่น้อยนิดเรียกได้ว่าขายนาแปลงน้อยไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นมันจิ๋มนะครับเรียกได้ว่าขายที่มูลที่มังขายที่พ่อที่แม่นะครับจำนวนประมาณ 5-6 ไร่ได้เงินมาประมาณ 300,000 บาทครับเพื่อนตอนนั้นเองนะครับบีมได้ตกเป็นเมียของแบงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนตกล่องป่องชิ้นกันนะครับเจอลีลาเด็ดๆเจอทีเด็ดเข้าให้ตรงนี้เองครับบีมก็หลงผัวแบกหัวปักหัวปั๊มครับเพื่อนเนื่องจากว่าตัวแบงค์เองเนี่ยมีประสบการณ์อย่างยาวนานครับเพื่อนเขาหลอกผู้หญิงมาอย่างมากมายเขาเคยมีเมียมาแล้ว4คนถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่หล่อหน้าตาเขาจะอ้วนตรงนี้เองเขามีทีเด็ดทีขาดครับเพื่อนเขามีดีที่น้ำซุปแม้คนไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะครับนะด้วยเหตุผลนี้เองนะไม่ว่าแบงค์จะพูดอะไรมาน้องบีมก็เชื่อน้องบีมก็ทำตามทุกอย่างสุดท้ายท้ายสุดครับตัวของน้องบีมและก็แม่นะครับก็เลยนำเงินมาลงทุนกับแบงค์ครับเพื่อนนี่คือสิ่งที่ครอบครัวน้องบีมทำครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดเหตุการณ์บานปลายก็เกิดขึ้นในวันที่ 22 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 ตัวของแบงค์นับได้ติดต่อเช่ารถตู้คันหนึ่งครับเพื่อนรถตู้คันนี้นะมีคนขับชื่อว่านายนพดลแสงเมืองอินเป็นชาวอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับเพื่อนเขาเองนะมีอาชีพขับรถตู้แล้วแบงค์มักจะใช้บริการเขาอยู่เรื่อยๆนะครับในวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่ 22 เมษายนนะครับแบงค์บอกให้มารับคน 5 คนที่บ้านหน้าเขาวัดตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คือบ้านพักของบีมครับเพื่อนคน 5 คนนี้ประกอบด้วยใครบ้างเดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อให้เพื่อนๆฟังหนึ่งก็คือนางสาวอุษาปาลอดอายุ 43 ปีแม่ของบีมเพื่อนสองก็คือนางสาวชนนิกาโตชนกอายุ 22 ปีก็คือน้องบีมแฟนของแบงค์ครับเพื่อน3ก็คือนางสาวยาสุพินโจมฤทธิ์อายุ 22 ปีเพื่อนของบีมชื่อว่าน้องรุ้งครับเพื่อน4ก็คือเด็กชายพรพิพัฒน์ปานรอดอายุ 13 ปีหรือว่าน้องฟอร์ดเป็นหลานของบีมและก็5นะครับเด็กหญิงพรประภาปานรอดอายุ 13 ปีเช่นเดียวกันชื่อเล่นว่าน้องฟ้าใสคนคนนี้ก็มีศักดิ์เป็นหลานของบีมเพื่อนๆ5คนนี้นับได้ขึ้นรถตู้คันสีขาวที่มีนายนพดลเป็นคนขับออกจากบ้านที่ท่าศาลากันเพื่อนหลังจากออกจากบ้านไปตรงนี้มันมีไทม์ไลน์มันมีเส้นทางของคนกลุ่มนี้กันเพื่อนตัวของนพดลเองนะครับได้ให้การหลังจากที่เขาถูกจับกุมในวันที่ 12 มิถุนายนปีพ.ศ. 2566 เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาบอกว่าตัวของแบงค์นะครับให้เขาพาคนกลุ่มนี้นะไปที่พัทยากันเพื่อนไปเที่ยวกินกันสนุกสนานกันเพื่อนไม่ได้พาไปตะเข็บชายแดนไม่ได้พาไปลงใต้หรือว่าไปค้ามนุษย์แต่ประการใด คน5คนนี้มีความสุขมากๆกันเพื่อนนั่งรถตู้ไปเรียกว่าโป่งชึ่งกันเลยทีเดียวกันเพื่อนร้องคาราโอเกะแวะปั๊มกินขนมนมเนยเด็กๆทั้งสองคนก็ชอบเป็นอย่างมากมีความสุขเป็นอย่างมากหลังจากที่คนกลุ่มนี้นะไปพักผ่อนกินลมชมวิวที่พัทยาเสร็จแล้วนะปรากฏว่าแม่ของนพดลได้เสียชีวิตกันเพื่อนเสียชีวิตที่จังหวัดพะเยาตัวของนพดลเองก็เลยต้องมางานศพแม่ที่จังหวัดพะเยาแล้วก็ทิ้งรถไว้ให้แบงค์กับคน5คนนี้ใช้ครับเพื่อนแบงค์เองนะก็พาคน5คนนี้นะตะเวนเที่ยวแถวชลบุรีแถวพัทยาอยู่หลายวันครับเพื่อนหลังจากนั้นนะเขาก็พาคน5คนนี้ตีรถครับเพื่อนขึ้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่มาที่จังหวัดเชียงรายมาชมภูเขามาชมม่านหมอกนี่คือสไตล์แบงค์เพื่อนพาคนเหล่านี้มาหาความสุขมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลังจากเที่ยวแถวเชียงใหม่แถวเชียงรายจนครบทุกดอยแล้วแบงก์ก็เลยนำรถคันนี้นะไปคืนให้กับนพดลที่จังหวัดพะเยาซึ่งตอนนั้นเองนะแบงก์มีรถกระบะอยู่คันหนึ่งเป็นรถกระบะสีดำที่เขาให้นพดลเนี่ยนำมาใช้ในช่วงงานศพแม่ครับเพื่อนตัวของแบงค์เอารถตู้ไปใช้ก็เลยให้นพดลเอารถของเขามาใช้พอเที่ยวเสร็จเขาก็เลยเอารถไปสับกันกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของแบงค์และชาวคณะก็ได้ดิ่งลงมาที่กรุงเทพมหานครแล้วก็มากบดานอยู่ที่กรุงเทพมหานครหลังจากที่แบงค์พาคน5คนนี้มากบดานอยู่ที่กรุงเทพมาพักอยู่ที่กรุงเทพที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งตัวของแบงค์เองไม่ได้จำกัดพื้นที่หรือว่ามีปัญหากับคน5คนนี้นะครับแต่ว่าคน5คนนี้เลือกที่จะตัดขาดจากญาติไม่ติดต่อหาญาติเป็นเรื่องที่แปลกเป็นเรื่องที่งงมากๆครับเพื่อนโดยเฉพาะน้องรุ้งที่เป็นเพื่อนของน้องบีมอันนี้เองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถูกหลอกถูกลวงแต่ประการใดไม่ได้เสียเงินเสียทองแต่เลือกที่จะไม่ติดต่อหาพ่อหาแม่ครับเพื่อนโทรไปหาแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะกลับเดี๋ยวอีก2อาทิตย์จะกลับซึ่งตรงนี้เองก็เป็นเรื่องแปลกและก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมคน5คนนี้ถึงใช้ชีวิตแบบนี้ตรงนี้เองนะมีการให้ข้อมูลจากคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันกับแบงก์กับคน5คนนี้บอกว่าคน5คนนี้ใช้ชีวิตแบบปกติเลยครับเพื่อนตัวของเด็กๆ2คนนะครับที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายลงมาซื้อส้มตำลงมาซื้อไอติมกินแบบปกติไม่ได้มีเรื่องแปลกไม่ได้มีเรื่องของการทำร้ายกันแต่ประการใดเด็กยังวิ่งเล่นอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ยังหยอกกันอยู่เลยนี่คือข้อมูลล่าสุดที่ได้มาเพื่อนเพื่อนลองไขปริศนาข้อนี้ให้ผมฟังดูหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรคน5คนนี้ถึงไม่ยอมติดต่อญาติกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของญาติเองนะครับก็เลยนำเรื่องราวนี้มาตีแผ่โดยเฉพาะในวันที่ 28 นะครับมีการออกมาร้องสื่อจึงทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องดังและตอนนี้เองนะครับตัวของแบงค์ได้พาชาวคณะทั้ง5คนหนีหายออกจากอพาร์ตเมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเรื่องนี้เป็นเรื่องดังครับเพื่อนๆมันก็ยิ่งแปลกทบแปลกเข้าไปอีกเพื่อนๆแทนที่จะออกมาให้ข้อมูลแทนที่จะออกมาเปิดเผยตัวเนื่องจากว่าญาติตามหาผัวตามหาพ่อตามหาตรงนี้เองกลับกลายเป็นว่าพากันหนีหน้าตาเฉย นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ก็คือเรื่องแปลกๆของคดีนี้กันเพื่อนไม่รู้ว่าจะจบแบบไหนนะเนื่องจากว่าตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าศาลาก็มีการตั้งข้อหาแบงค์ในข้อหาอะไรรู้ไหมครับเพื่อนข้อหาพรากผู้เยาว์ครับเพื่อนเนื่องจากว่ามีเด็ก2คนส่วนคนโตอีก3คนไม่สามารถเอาผิดได้ตรงนี้เองน่าจะเป็นการสมัครใจมาด้วยกันต่างหากน่าจะเป็นลูกนั้นน่าจะเป็นแบบนั้นครับเพื่อนแต่เด็ก2คนเนี่ยยังไงก็โดนข้อหาพรากผู้เยาว์อยู่แล้วเนื่องจากว่าพ่อแม่เขาไม่ยินยอมเพื่อนเพื่อนลองทายดูว่าคดีนี้มันจะจบแบบไหนแบบโอละพ่อหรือว่าแบบเงิบเพื่อนๆตรงนี้เองมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงผมกลัวจะเงิบเอาเพื่อนอาจจะบอกว่าพากันมาเที่ยวเฉยๆยังไม่กลับบ้านลักษณะอาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้สุดท้ายท้ายสุดนะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆกระจ่างในเรื่องราวนี้อยู่พอสมควรรอลุ้นกันวันต่อวันเพื่อนๆไม่น่าจะเกิน 2-3 วันนี้ได้คำตอบอย่างแน่นอนหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญขอบคุณมากมายจากใจจริงขอบคุณครับผม